มาแล้วครับ หมูเด้ง FC นะครับมาในชุดสีน้ำเงินผู้ฝึกสอนเป็นครูเกียรติศักดิ์ หมูหวาน FC ครับ เสื้อสีแดงกางเกงสีดำผู้ฝึกสอนครับคุณครูปิยวัฒน์
ไปแล้ว
ผู้ตัดสินในวันนี้นะครับครูปวีณาและก็ครู
เป็นไง เดี๋ยววิ่งไปตรงแล้ว
สุวิมลนะครับ โอ้โหผู้รักษาประตูพร้อมครับ รวมพลังอยู่ครับตอนนี้รวมพลังอยู่ครับสีแดง
เอ้าอย่ากลับมือเลย
ยังไงครับนักฟุตบอลบอกยังไงครับ ซ้อมเสร็จน่าดีใจครับวันนี้เอาแล้วครับ ครูคณะสีช่วยกันให้กำลังใจนะ เอาละครับหมูเด้ง FC ครูเก่งบอกครับ ประจำที่ครับ โอ้โหวอร์มครับดูครับหมูหวานครับ เดี๋ยวสักพักนั่งนะครับเนี่ยวอร์มเยอะ เอาละครับครูพร้อมผู้รักษาประตูครับ หมูเด้งครับครูเก่งโอเคครับพร้อม หมูหวานครับครูเด้งพร้อมครับเอา นักฟุตบอลพร้อม ผู้ชมพร้อมนานแล้ว เอาเริ่มนะครับ เอาแล้วครับโอ้โห
ไปแล้ว
มาแล้วครับกองทัพสีแดงมาแล้วครับโอ้โห ยังไงครับหมูเด้ง ไม่เข้าครับลูกนี้
ด้วย
ดูการแผน แบบพิเศษนะครับเราจะให้โค้ชและผู้ตัดสินอยู่ในสนามเลยนะครับ ทีมหมูหวาน FC เป็นไงครับนี่ครับกองทัพสีแดงครับครูเนสรวมตัวเป็นก้อนครับ มาแล้วครับสีแดง สีแดงครับโอ้โห เอา
ด้วยนะ บอลยังไม่มาผมใส่ไป
หมูเด้งนะครับในบอลส่งมาที่
สีแดงแย่งกันเองด้วย
ไม่ผ่านทีมหมูหวานหมูหวานยิงขึ้นมาด้านหน้า
เออมาแล้ว
ลูกยังไม่ออกครับยังไม่ออกโอ้โหยังไม่ออกครับ โอ้โห นี่ครับเราจะเห็นเฉพาะสีแดงกับสีน้ำเงินครับ
มาแล้วเป็นไง
โอ้โหแล้วลูกบอลลูกนี้อยู่ตรงกลางครับ
โอ้
นี่ครับ มาแล้วครับ หมูหวาน เอาละครับวันนี้โค้ชทำงานหนักหน่อยนะครับทั้งโค้ชทั้งผู้ตัดสินครับวันนี้
ตัวตึง
เอาละครับเช็คอาการครับ
ตัวตึงสีแดงเลยมาสิ
ยังไหวนะครับยังไหว กรรมการครับถึง8บอกให้เล่นต่อครับมาแล้วครับ สีน้ำเงินโอ้โห โอ้โห วันนี้ครูเนสหนักใจแน่นอนครับครูเก่งวางแผนมาอย่างดี นี่ครับ ด้วย เอาละครับ หมูหวานได้ส่งครับเสื้อแดงหมูหวาน หมูเด้งเสื้อน้ำเงินครับนี่ครับโอ้โหโอ้โห
ส่งให้สีน้ำเงินด้วย
มาแล้วครับ หมูหวานไม่ผ่านหมูเด้ง แล้วยังไม่ผ่านหมูหวานโอ้ โอ้โห นี่ครับหลอกสามหลอกสี่หลอกห้าไม่ผ่าน
เบอร์ 10เล่นเป็นนี่หว่า
โอ้โห
ดีมากเลย
เป็นบอลของ ทีมพุทธศิลป์ ครูบา โอ้ครูบาต้องแยกให้ออกนะครับตอนนี้ หมูหวานได้บอลหมูหวาน เอาละครับหมูหวานออกมาได้ประตูยังไงหมูหวาน
เฮ้ยไปแล้วไอ้เด้อไอ้เด้อ เออ
หมูเด้งสกัดไม่ได้โอ้ เอา ผู้ตัดสินบอกเป็นลูก เตะจากด้านข้างนะครับของทีม สีน้ำเงินบอลสีแดงสีแดงได้บอลใช่ไหมครับทีมสีแดง หมูหวานของเรานี่เอง เอาครับ ส่งเข้าไปที่หน้าประตูลูกออกหลังแดงครับเอาครับลูกออกครับ
ไปแล้ว อย่าเตะกันต่อ
โอ้โหใจเกินร้อยจริงๆครับ เมื่อได้ยินเสียงนกหวีด ให้ผู้เล่นหยุดเล่นก่อนนะครับ เอาครับ
เฮ้ยไอเนอร์ได้บอลแล้ว
ผู้รักษาประตูของทีมหมูเด้งมาแล้วครับโยนบอลมา
เออ
มาแล้วโอ้โหสีแดงสีน้ำเงินอ๋อ โอ้ เป็นลูกบอลของทีมหมูเด้งสีน้ำเงินได้บอล
โอ้
โอ้โหครับ นี่ครับหลบ3หลบ4หลบ5หลบ6หลบ7หลบ8นะครับลูกบอลมาแล้วโอ้โหออกหลังไปนิดเดียวครับโอ้โห นี่ครับ ทีมของผู้เก่งก็จะมีรูปแบบในการบุกทีมของคุณเดชเน้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับวันนี้คุณเดช ต้องแก้เกมหน่อยนะครับ โอ้โห
เฮ้ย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 
เอาละครับ ยิงเลยครับทีมหมูเด้ง FC 1-0โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่นะครับมาแบบมีแบบแผนครับ ยังไง คุณเอส ต้องแก้เกมนะครับตอนนี้เอาละครับ โอ้โหหมูหวาน FC แผนกลุ่มก้อนของเราใช้ไม่ได้ผลครับเอาละครับเริ่มแล้วยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนเอาละครับโอ้โหโอ้โห เอาละครับ
เอนเนอร์เอนเนอร์
เอาละครับบอลไปที่หน้าประตูผู้รักษาประตูยังไงครับยังไงครับโอ้โห ลุ้นใจเดือดใจกันครับโอ้ เอาละครับ โอ้โห นี่ครับ
ตุ้มแม่กลาง
วันนี้เราไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
ตุ้มแม่กลางสนามเลย
ตามใจผู้เล่นครับ ไม่ได้ครับเอาละครับโค้ชบอกไปเลยเราไม่แจกครับเราไม่แจกครับเราไม่แจกเอาละครับเขาทำให้พวกเราได้หัวเราะเราไม่แจกครับ
ทุ่มแม่กลางสนามเลย
โอ้โห ตั้งกำแพงครับ โอ้โหสีแดงก็วางแผนที่ยิงครับ สีน้ำเงินก็วางแผนจะรับ เอาละครับ เอาละครับ ดูแท็กติกโอ้โห
เอนเนอร์มองก่อนเร็ว
โอ้โหกำแพง ยิ่งกว่ากำแพงจริงครับตอนนี้โอ้โหติดสุด เอาละ มาครับนี่ครับโดนครับ เชียร์กินไม่ผ่านครับกำแพงจีนโอ้โหเอาหมูเด้งหมูเด้งไปแล้วหมูเด้งหมูเด้งไป โอ้โหโอ้โหสองครับ เดี๋ยวให้ครับโค้ชและนักฟุตบอลขึ้นมารับกันครับ ทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับทีมโบวาน FC เอาขอเสียงปรบมือดังๆครับคุณแอคเชิญเลยครับ มาแล้วครับ ช่างภาพของเรามารอแล้ว และลำดับต่อไปครับรางวัลชนะเลิศของเราในวันนี้นะครับทีมหมูเด้ง FC เชิญพระครูเกียรติศักดิ์และนักฟุตบอลนะครับ มานะครับโอ้ผู้รักษาประตูวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเนี่ย ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้ครับผู้รักษาประตูของเรา รับ ถ้วยรางวัลจาก หลวงพ่อประทีปนะครับ เอาละครับ หันหน้าไปมองกล้องนะครับ
เอออยากได้รูปนี้อ่ะ
ถ่ายภาพร่วมครับ ในเวลานี้